จะมีสักกี่คนที่มีชีวิตได้ไปทำบุญที่ไหนก็ได้ อยากจะไปวันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ไปทุกวันก็ได้เท่าที่อยากไป มีความสุขที่ได้เห็นคนที่มีปัญหาสุขภาพชนิดที่ไม่เห็นโอกาสของการที่จะมีชีวิต แต่วันหนึ่งได้ชีวิตที่สอง ที่จะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัว ผมมีความสุขที่ได้เห็นข้าราชการครูวัยเกษียณ ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลาน แต่สามารถที่จะสร้างชีวิตและส่งต่อความสุข เป็นไอดอลของคนเกษียณ ที่มีชีวิตแบบนี้ ผมอยากให้คนเกษียณทั้งประเทศเป็นแบบพี่แอลจ๋ากับทีมงานว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นคนสูงวัยที่มีคุณภาพชีวิต เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ต้องเป็นภาระให้ใคร ผมมีความสุขที่เห็นนักธุรกิจผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของกิจการ แล้วมี option มีเงินมีเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสำหรับผม usana มันไม่ใช่เรื่องราวของการไปหากินบนวิกฤตโอกาสของชีวิตผู้คน แต่มันคือเรื่องราวของการแบ่งปัน เราไม่ได้แค่แบกหิ้วถุง usana เพื่อไปขอเงินจากคนอื่น เพื่อไปฉกเงินจากคนอื่น แต่เรากำลังส่งมอบความรักความหวังดี ความฝันความหวัง เรากำลังส่งมอบโอกาสให้คนเหล่านั้น เพื่อที่เขาจะได้ใช้ชีวิตแบบที่เขาต้องการ usana ไม่ได้แค่เรื่องการขายวิตามินหรืออาหารเสริม แต่เรากำลังส่งมอบความปรารถนาดี เรากำลังส่งมอบโอกาสที่จะได้สุขภาพที่ดี เรากำลังส่งมอบโอกาสที่จะสร้างชีวิตและความมั่งคั่ง และเรากำลังช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ มาร่วมเป็นครอบครัว usana ครอบครัวแห่งการแบ่งปันสุขภาพที่ดี ครอบครัวแห่งการได้โอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่ง ครอบครัวแห่งการที่จะมีโอกาสที่ดีในการใช้ชีวิต มีความสุขกับผู้คนรอบข้าง ยินดีต้อนรับทุกท่านและขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีในเส้นทางแห่งสุขภาพนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยู usana คือความสุขนะคะคุณหมอ ได้ฟังก็รู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วเชื่อแน่ว่าทุกๆท่านนะคะ ก็คงได้รับความสุขกันเต็มล้นนะคะในในวันนี้ และในฐานะที่แอนเคยนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะคะ แอนคิดว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้บ้างนะคะ อยากจะรวยกว่านี้ อยากจะมีเวลาเลี้ยงลูกมากกว่านี้ แล้วต่อมาค่ะ ก็มีช่วงสุดท้ายของวันแบบนี้ค่ะ สิบ นาทีอะค่ะ ทำให้แอนเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสมากขึ้น แอนเลยอยากจะชวนทุกๆท่านนะคะ อีก สิบ นาทีสุดท้ายค่ะ แอนจะแจ้งข้อมูลไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกท่านก็ได้นะคะ สิ่งที่แอนจะบอกค่ะก็คือเป็นโปรโมชั่นนะคะค่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นโปรโมชั่นสมัครสมาชิกพร้อมเปิดศูนย์ธุรกิจนะคะ ถ้าทุกท่านนะคะ ใครสมัครเปิดหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะเอ่อให้สอบถามกับท่านที่ชวนท่านมานะคะ มีการแถมนะคะ รับเพิ่มโทนเนอร์ไปบำรุงผิวหนึ่งขวดนะคะ หรือถ้าเปิดเป็นศูนย์ชุดใหญ่นะคะ ก็จะแถมเพิ่มมากขึ้น แถมเพิ่มเป็นสองผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ก็คือเป็นการสมัครเพื่อเปิดศูนย์ธุรกิจ หรือว่าเพื่อเปิดธุรกิจของทุกท่านนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็ฟรีด้วยนะคะ ฟรีค่าสมัครมูลค่า เจ็ดร้อย บาทค่ะ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่าค่ะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะค่ะ แล้วก็ในในการจัดงานวันนี้นะคะ พวกเราคิดว่าพวกเราเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้สิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นทางเลือกกับทุกท่านจริงๆนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นของทุกท่านนะคะ เป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆ เพื่อจะพัฒนา แล้วก็คัดแต่สิ่งที่ดีเอาไว้ แล้วก็เพิ่มสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาอีกนะคะ ถ้าทุกท่านสะดวกนะคะ แอมขอให้เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ สแกนแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ อะไรชอบหรือว่าอะไรไม่ชอบ ยินดีรับฟังข้อข้อมูลจากทุกท่านนะคะถ้าทุกท่านสแกนได้เชิญชวนสแกนนะคะค่ะเดี๋ยวตัวนี้จะมีสแกนตรงอื่นอีกไหมคะพี่ดาหรือว่าให้ทุกท่านสแกนได้เลย สแกนตอนนี้ได้เลยนะคะ